สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋ยนะคะ เซลล์ฮาร์เลย์ดวิสันอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูรถ Glide ปี 2024 นะคะ มาดูกันว่าฟีเจอร์ของตัวรถมีอะไรบ้างมาหลักๆเลยนะคะ ตัวรถปี 2024 ตัวรถ Glide Street Glide นะคะ ก็มี Apple CarPlay มาให้กับตัวรถเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ ขนาดหน้าจอของตัวรถนะคะ ก็จะมีขนาด 312มิลลิเมตรพร้อมกับหน้าจอสี TFT ระบบ Infotainment Skyline OS เลือกการแสดงผลได้ทั้งหมด 3 แบบนะคะ ก็จะมีทั้ง Cruiser Sport และ Tour ค่ะ และยังไม่พอนะคะสำหรับตัวรถ Glide Street Glide ปี 2024 นะคะ เรามีโหมดให้เลือกการขับขี่ทั้งหมด 4 โหมดนะคะ จะมีทั้งโหมดถนน สปอร์ตนะคะ Custom A แล้วก็โหมดฝนตก ขนาดช่องเก็บสัมภาระนะคะ มีขนาดที่ใหญ่และลึก และยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ตรงนี้เราสามารถปรับช่องลมให้ลมมันเข้าหาตัวเราก็ได้ หรือเราจะเลือกปิดช่องลมตัวนี้ได้ค่ะ เรายังสามารถปรับทิศทางลม Aerodynamic สำหรับตัวรถ Glide รุ่นนี้ได้ด้วย และขนาดของไฟหน้านะคะ ก็มีขนาดใหญ่และสว่างกว่าเดิม ไฟท้าย LED ใหม่ และกระเป๋าที่ใหญ่กว่าเดิม และพี่ๆที่สนใจ Harley Davidson นะคะ เรามีให้เลือกหลายสีมากเลยค่ะ ทั้งสีดำราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,740,000 บาท และสี Color บวกเพิ่ม 7,000 คือ 1,747,000 บาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจ Harley Davidson นะคะ ตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษแถมฟรีชุดลำโพง Rockford Stage 2 นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามกับปุ๋ยได้เลยที่เบอร์ 0655255634 หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ 0935194942 สำหรับปุ๋ยแล้วรถไกด์2คนนี้ มีพร้อมให้จับจองเป็นเจ้าของค่ะ